พระองค์ท่านเนี่ยทรงงานตั้งตั้งแต่เราจำความได้จนถึงปัจจุบันนี้พระองค์ท่านยังทรงงานตลอดเวลา ฉะนั้นพอเราเติบโตมาปุ๊บเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะทดแทนบุญคุณแผ่นดินยังไงเราจะตอบแทนบุญคุณของพระองค์ท่านยังไง เชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดนะครับที่ทรงงานหนักมากแล้วก็มีความสามารถหลายๆด้านพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ทรงกีฬาประเภทเดียวนะเล่นได้หลายประเภท เรือใบ แบดมินตัน สกี เป็นเรื่องที่ยากมากเรามามองที่ตัวเราแล้วโอ้โหทำไมเรา นะไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของท่านในทุกๆด้านเลย เรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราปีที่แข่งซูซูกิครับวันนั้นเราชิงกับมาเลเซียตอนนั้นเองเราเราต้องการแค่ผลเสมอเราก็จะเป็นแชมป์แล้วครึ่งแรกเราโดนยิงนำไปก่อนแล้วตอนพักครึ่งนะครับ สถานการณ์ทุกคนก็เหมือนกับว่า เหมือนจะท้อหมดหวังหรือเหมือนจะพ่ายแพ้ไปแล้ว แต่ในช่วงพักครึ่งนะครับพระองค์ท่านก็ รับสั่งผ่านทางราชการว่าพระองค์ท่านทอดพระเนตรอยู่แล้วทรงให้กำลังใจทำให้นักฟุตบอลทุกคนมีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านทอดพระเนตรด้วยเหรอ นะทุกคนกลับลงไปอย่างเขาเรียกว่าอย่างฮึกเหิมถึงแม้ว่าเราจะโดนไปอีกลูกหนึ่งเป็น สามศูนย์ แต่ทุกคนก็ไม่ถอดใจจนในที่สุดผลสกอร์รวมปรากฏว่าเราชนะ
Crooked Tawikam.
นั่นทำให้เรามีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วก็ได้ทำให้พระองค์ท่าน มีความสุขเหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยเราคิดว่า ไม่น่าเชื่อว่าพระองค์ท่านจะจะจะติดตาม พระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจทุกครั้ง เราอยู่ในสนามเราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เราไม่รู้สึกท้อ เพราะมีพระองค์ท่าน เป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคน